สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 27 นะครับ เดือนกันยายน พ.ศ. 2563 นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาแวะชมสวนที่ปลูกไว้เมื่อครั้งที่แล้ว ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะเมื่อวานก็ หลังจากไปทำบุญพี่สาว ก็ได้ ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับทำบุญไปเรียบร้อย บรรจุอัฐิไปเรียบร้อย ก็จะมาอัปเดตให้ดูเกี่ยวกับการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับนี่ครับที่ปลูกไว้ตอนมาเที่ยวก่อน นะครับ ก็ขึ้นมา เกือบเต็มพิกัดนะครับ ก็ปลูกว่างวิ่งมั่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ หญ้าเขียวชอุ่มนะครับ ส่วนด้านข้าวก็คงไม่ผ่าน เพราะขาดน้ำไม่มีใครมาสูบใส่ นะครับ ในบ่อก็ บ่อที่น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆตรงกลางมันมีสะดือน้ำอยู่แต่ไม่ได้ทำลึก ก็ ขาดน้ำวันนี้ก็เห็นทีต้องสั่งบาดาลเข้ามาให้เขาเจาะบาดาลให้ สัก5 นิ้ว คงจะพอนะครับเพราะใช้แค่เนื้อที่แค่4 ไร่กว่าๆเอง นะครับ นี่ก็มารีวิวให้ดูต้นกล้วยที่ปลูกไว้ ฝั่งนู้นก็ขึ้นเครือหลายต้นฝั่งนู้นก็ขึ้น มีเครือแล้วครับได้ผลผลิตขึ้นมาแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยปล่อยมัน สุกอย่างนี้แหละ เพราะเรายังไม่มีเวลาได้มาอยู่ ใครจะตัดไปก็ ตัดไป บ่มทานได้อันนี้ฮะต้นหญ้าที่ปลูกทิ้งไว้ ก่อนที่จะ เดินทางไปกรุงเทพก็ขึ้นนะครับเพราะปลูกห่างกันในตรงบางที่ก็ไม่ได้ปลูก นะครับเดินข้ามไปช่วยเพราะว่าปลูกคนเดียวทำยังไงให้ได้เร็วที่สุดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงที่ไม่ปลูกก็มีรถเขาไถขึ้นมามันพอดีมันมาติดอยู่ข้างบนเขา ขึ้นราก หญ้าหวานอิสราเอลมันขึ้นง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดง่ายขอให้มีน้ำ นะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไร ฝังดินเขาไว้เราฝังได้เยอะเราก็ได้เยอะหนึ่งก็เรา เที่ยวนี้ผมกลับมาผมก็ยิ้มได้นะฮะได้ต้นพันธุ์มันเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็ตะไคร้ เขาลงปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ติดรากเรียบร้อย นะครับ ส่วนด้านนี้ สะเดาที่ว่าจะตายนะฮะปลูก แห้งๆไม่ได้กันลมกันฝนนะเนี่ยเดี๋ยว ว่างๆก็จะมัดให้มันตรงซะหน่อย ต้นมันเอียงนะครับนี่ก็ขึ้นทุกต้น นะครับเป็นสะเดาทวายมัน นะครับฝั่งนี้ก็ เป็นหญ้าน่าจะเป็น หญ้าปากช่องหนึ่งนะครับหญ้าเนเปียปากช่อง เป็นหญ้าเนเปียนะครับส่วนฝั่งข้างล่างนี้จะเป็นหญ้าอิสราเอลแต่ดูลักษณะและการปลูกนี่นะหญ้าอิสราเอลนี่จะค่อนข้างจะโตช้านิดนึงแต่โปรตีนมันจะสูงหน่อย มันก็จะอยู่ประมาณ 18-22% นะครับฝั่งนี้ที่ว่าปลูกทุเรียนไว้ก็ยังไม่ได้มาแซม นะครับก็มาอยู่จริงๆค่อยมาทำเอาเพราะว่าทุเรียนมันค่อนข้างจะปลูกยากนิดนึง วันนี้ก็สั่งอินทผลัมเข้ามานะครับ อินทผลัมก็แพงนะครับ ถ้าสั่งต้นที่ว่าปลูกไปติดรากอะไรได้ทานเลยก็อยู่ประมาณต้นละ 17,000 15,000นะครับ ผมก็สั่งเข้ามาแค่2ต้น เพื่อที่จะว่าเอาอย่างน้อยๆเราก็มีพืชเศรษฐกิจกับเขาอยู่ สักต้น2ต้นก็ยังดีนะครับ แล้วก็สั่งไอ้ราคาถูกเข้ามาอีกประมาณ10กว่าต้น วันนี้ไม่รู้จะมาส่งหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มาก็คงเจาะบาดาล ถ้ามาทันเราก็จะไอ้นี้เคลียร์ให้จบๆไป จะได้ลงปลูกไว้ ต้นสะเดา มีต้นไม้อื่นแซม เราก็ไม่ต้องไปถากถางมันแล้วก็ให้มัน ขึ้นไว เพราะว่ามันถ้าเกิดว่ามันจะ บดบังกันมันก็จะต้อง รีบโตนะฮะ รีบรับแสงแดดนะครับ เมื่อวานก็ขน พืชพันธุ์ไม้เข้ามาประมาณรถหนึ่ง นะฮะ ใส่เข้ามาก็มีหักล้มมั่งไอ้นี่ ก็เอามาลงแดดก็ร้อนจัดเลยมาเมื่อวาน ลงทิ้งไว้ก็รดน้ำทิ้งไว้ก็ กลับเข้าบ้าน เมื่อเช้าก็ก่อนกินข้าวก็มาปลูกได้งานหนึ่ง เอาตะไคร้ลงไปก่อนเพราะตะไคร้มันเหี่ยวไว้ นะก็ไม่ได้รดน้ำ ก็เหลืออยู่ประมาณ กอใหญ่ๆอยู่ 2-3 กอเนี่ย จะเอาไปฝั่งทางทิศตะวันตกนู่น ปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกเล่นๆไป นะครับ เพื่อเป็นอาหารเสริมต่อไปก็ คือเราปลูกไม้พืชที่เลี้ยงไว้แล้วเราต่อไปแล้วก็ปลูกพืชสวนครัว ไว้ทาน มันก็มีหลายอย่างที่เตรียมจะปลูกลงดินไว้ เนี่ยกล้วยก็ติดเครือแล้ว จะมาเที่ยวก่อนที่ปลูกไว้เอาต้นใหญ่มาปลูกมันก็ติดเครือเลยเพราะว่ามันแก่สมบูรณ์แล้ว ต้นใหญ่หน่อกำลังออกมาเยอะแยะ แล้วเราค่อยขุดขยายไปเรื่อยๆฝั่งนี้ก็ยังทิ้งช่วงไม่ได้ปลูกแต่ต้นหญ้า หวานอิสราเอลกอใหญ่มากเลยนะครับ แต่ปลูกแห้งๆตอนวันนั้นแหละที่ปลูกที่รีวิวให้ดูชุดก่อนนะที่ปลูกแห้งๆยาวจนถึงฝั่งนู้นเลย ข้าวก็ขึ้นสวยนะครับ แต่ว่าขาดน้ำหญ้าขึ้นคุมหมดแล้ว ก็คงต้องใช้เครื่องตัดหญ้าออก นะครับ อยู่ประมาณนี้ ต้นกล้วยก็เป็นเครือหลายเครือเลย นะครับ คงใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วก็สูบน้ำใส่คอยดูถ้าเกิดบาดาล เจาะผ่านวันนี้ก็คงสูบน้ำอัดให้เต็มที่ไว้ก่อน ก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ ปีก็ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นเครือ นี่ขนาดไม่ได้ลงปุ๋ยนะครับ มันเป็นดินที่ว่าขุด ขึ้นจากนี้แหละ ขุดแล้วก็ยกร่องเป็นเหมือนคลองไส้ไก่ แล้วก็ ทำเอาแบบด่วนที่สุด ส่วนรอบนอกก็ทำเกือบหมดแล้ว เกือบเต็ม 80% แล้ว ฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้ลงอะไรมาก เพราะว่ามันขึ้นไวมากฝั่งนู้น เพราะว่าฝั่งนู้นมันมีร่ม เป็นพืชบังกระแดดบังลมมันพืชพี่เลี้ยง มันก็ขึ้นไว นะนี่ก็ ต้นหมากเขาว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ก็จะปลูกไว้ แต่มันมีที่ส่งอยู่ เดี๋ยวนี้ขนาดหมากลูกหนึ่งยังลูกละ5 บาท ผมก็เอามาตั้ง100 กว่าต้นก็จะปลูกทิ้งๆไว้ตามรั้วไป นะครับก็มีพวกชะอมมาด้วยพวกอะไรมาด้วย ข้าวตรงนี้ก็ไม่น่าจะผ่าน ก็คงต้องทำเป็นบ่อกบ แต่ให้มันรกนิดนึง เราไม่ต้องทำให้มันแบบ ราบเรียบนะครับมันเป็นเกษตรผสมผสานมันจะได้เป็น คลุมดินไว้ผมก็ปล่อยให้มันหญ้ามันขึ้นเต็มอย่างนี้แหละเวลานั้นก็ ค่อย ถากถางเอา ใส่เป็นคลุมดินไว้ให้มันชุ่มชื่นตลอดที่ว่าเรายังไม่ได้ขาดน้ำ ท่อที่ผมวางไว้ก็มันขึ้นคลุมหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ใช้งานฝั่งนู้นก็เอาไปกองไว้เต็ม วันนี้บาดาลไม่รู้จะมาถึงกี่โมงก็ติดต่อเขาให้เขามารีบขุด พอขุดเสร็จก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพเลยนะครับ ก็ ตกลงราคากันไว้ไม่เกิน30,000นะครับ เพราะว่าอาจจะ เจาะน้ำลึกเขาก็เป็นห่วงเรื่องน้ำเค็มแต่ดินที่นี่ผมรับรองไม่มีน้ำเค็ม แน่นอนเพราะว่า เมื่อฤดูแล้งๆดินบ้านนี้ก็ เขาสามารถเอาบรรจุน้ำไป ส่งขายส่งอะไรได้นะครับ ก็ขุดไม่ลึกก็ได้น้ำแล้ว แต่เที่ยวก่อนผมขุดไปมันเป็นเลน43 เมตร มันเป็นรถเล็กที่มาเจาะแล้วมันเจาะไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ลงท่อกันดินไว้กันดินชัดดินพัง แต่เที่ยวนี้ผม ให้เขาเอาท่อลงไปเลย น้ำออก ตรงไหนก็เอาจบราคากันก็ได้ตรงนั้นเลย ผมเพราะว่าผมไม่ได้ใช้น้ำมาก เนื้อที่ไม่ถึง4 ไร่นี่ก็คง ใช้น้ำสบายๆ เพราะว่าเขาอธิบายให้ฟังว่าอย่างแถวศรีสะเกษเขาเจาะเขาก็ ใช้แค่5 นิ้วเขาก็ใช้ตั้ง10 ไร่20 ไร่เขายังใช้ได้สบาย แต่ของผมมันนิดเดียว ที่จริงไม่ต้องเจาะก็ได้แต่ถ้าต้อง เอาเครื่องไปลงแช่ไว้ในน้ำแล้วก็ดูดน้ำเข้ามาเลย นะฮะสระที่ว่าสวยๆที่ลงรีวิวตอนก่อนแต่ว่าน้ำมันไม่ค่อย สวยเพราะว่าดินมันออกจะติดดินเหนียวนะฮะ น้ำแดงก็มีพวกผักบุ้งพวกอะไรขึ้นเองไม่ได้ปลูกนะครับผักบุ้งไอ้ผักบุ้งนามันขึ้นมานะครับตอนแรกผมกะจะลงผักบุ้งแก้วไว้ แต่ตอนนี้ผักบุ้งอะไรก็ได้ให้มันเป็นอาหารพวก ปลาว่าจะลงปลาหมอ บ่อนี้จะลงสัก 2,000 ตัวว่าบ่อนั้นก็จะลงอันนี้ลงเอาไว้ทำพันธุ์เพราะว่าปลาหมอก็3 ตัวแล้วก็โลแล้วตัวใหญ่มากเลยเมื่อวานลองซื้อทานดู โอ้โหอร่อยมากเลย นะครับก็เลยคิดว่าต้องเอาปลาหมอตอนแรกอาจจะเอาบิ๊กอุยทำเอาบิ๊กอุยพวกปลาช่อนพวกอะไรแต่เห็นปลาหมอ เป็นลู่ทางเศรษฐกิจดีมากพวก ต่างจังหวัดเขาก็ชอบมากเลย นะฮะอย่างนี้คอยดูนะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะเราก็ปลูกทั้งแห้งๆเพราะรถแดดมันร้อนขับรถไวนะครับมันก็ ใบเหี่ยวอ่อนละทวยไปหมดเลย แต่ผมก็ปลูกไปงั้นแหละ ขอให้ได้รดน้ำครั้งแรกต่อไปไม่ได้จะรดไม่ได้รดก็คือบอกให้เด็กมารดให้ถ้ามันไม่รดก็ไม่เป็นไร ถ้าบางทีมันอาจจะรอดแต่เปอร์เซ็นต์การรอดมันก็สูงถ้าเกิดว่ามีฝนตกสักวันหนึ่ง นะฮะที่ขนลงมามีพวกต้นหมาก ผมว่าหมากมาลง เกือบประมาณ100 กว่าต้นแหละ ล้มระเนระนาดเลยตั้งไว้เมื่อเช้าก็ลดไว้ก่อน ต้นดอกไม้ที่ว่าจะใส่แต่กัน พออยู่บ้านเขาก็ยืมไป ทำพิธีเรื่อยผมก็เลยตัดมาเลยตัดมามาใส่ไว้ ยังไม่ได้ปลูก ใส่ถังเอาถังใส่น้ำไว้ก็ มันก็ไม่มีการเหี่ยวนะเจอไม่ไหม้หน่อยก็โดนรถ พาลมพัดแค่นั้นเองนะมะพร้าว ปลูกทิ้งไว้ก็หลายต้นอยู่10 กว่าต้น ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ ผมจะแนะนำว่าเกิดใครจะ ออกจากงานหรือใกล้จะเกษียณจากงานเวลาวันหยุดวันอะไรก็น่าจะมาทำไว้สักเล็กน้อยนะครับวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงเราทำไว้เพราะว่าพืชพวกนี้ถ้าเราปลูกไว้ก็ จะได้กินตลอดปีนะตลอดอายุไขของเราเนี่ยแหละแล้วเราก็ขยับขยายเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่นี่ สู่3 ปีมันก็จะขึ้นโคนเราก็ต้องขยายออกเรื่อยๆนะครับปรับปรุงไป นะฮะ ผมก็อยากจะแนะนำให้ว่าถ้าเกิดว่าจะเกษียณหรือว่าจะลาออกจากงานหรือเออรี่ก็ ให้มาปลูกเวลามีวันพักวันหยุดอะไรก็มาปลูกวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงมันก็จะเกิดประโยชน์แก่ตัวเรา นะผมเองก็มาปลูกไว้เรื่อยๆถ้าพอมีเวลาผมทั้งรักษาตัวด้วย แต่มาปลูก ก็เหนื่อยมากนะเพราะว่าร่างกายภูมิต้านทานเราก็ยังไม่เต็มร้อย ผมก็ยังไม่มีเวลาออกกำลังกายหรอกผมก็วิดพื้นวันละ40-50 ครั้ง ก็ยกเท้ายกแขนไปแค่นั้นแหละวันละ100 ครั้งพอได้ ให้มันยืดเส้นยืดสายอย่าให้มันยืดมากเพราะว่า เท้าการโดนคีโมโดนยาของหมอเขานี่ทำสเต็มเซลล์ มันก็จะ ชานานเป็นระยะเวลาเป็นปี2 ปีนั่นก็จะหายแต่มือผมหายแล้วแต่เรายังเท้า ชา อันนี้ก็ ทำเล้าไก่ที่พักผ่อน ไว้2 โรงก็รื้อออกหมดเลย ปรับพื้นที่ใหม่ วันนี้ก็จะไปติดต่อช่างให้เขามาทำดูว่า จะอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่จะสร้างโรงเรือนจากฝั่งนี้ไปนู่น ประมาณ24 เมตร ถ้าไม่ได้24 เมตรก็เอาสัก18 เมตรก็พอแล้วก็จะทำบ้านอยู่ตรงช่วงนี้ นะครับ ก็จะสั่งปูนทรายมาทำห้องน้ำให้เรียบร้อยดูการเจาะบาดาลก่อนว่าจะ ได้เจาะได้ผลหรือเปล่าเราจะได้วางแปลนถูกใหม่นะครับที่แรกอากาศจะทำโรงเรือนฝั่งนี้ด้วยพอดี สั่งงานทางโทรศัพท์มาให้เขาปลูกรอบขอบนอกขอบใน ลูกชายเขาก็เอากล้วยมาลงทางนี้เราก็เลยปรับแผนใหม่ปุ๊บเอาก็เลยเอาตะไคร้แซมไประหว่างต้นกล้วย2 ต้น2 ต้นไป ปลูกสัก2 งานทิ้งๆไว้ที่จริงตะไคร้มันก็มีราคานะครับแต่บ้านเราก็ไม่ค่อยสนใจแต่เรื่องอ้อยเรื่องอะไรก็ตันละ400-500แค่นั้นเองแต่ตะไคร้นี่เล็กๆนิดเดียวนี่โลละ20 บาทก็มองไม่เห็น ถ้าเป็นผมหน่อยงานหนึ่งหรือไร่หนึ่งเราก็ทำได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ทำให้มันสมบูรณ์หน่อยเอาปุ๋ยคอกอัดให้เต็มที่มันก็พอได้ นี่ข่าผมก็ยังไม่ได้ลงข่าว่าผมว่าจะลงฝั่งนู้นแต่พวกสมุนไพรที่จะว่าจะเลี้ยงไก่หรือจะว่า ให้อาหารสัตว์กันพวกโรคต่างๆผมก็ยังไม่ได้ลงเลย นะสมุนไพรเมื่อวานผมกะจะขนมาผมกลัวปลูกไม่ทันผมก็เลยได้มาแค่นั้นได้มาแค่นั้นก็ปลูกประมาณ2 วัน 3 วันแล้วนะเพราะว่า ร่างกายผมยังไม่แข็งแรงเต็มร้อยผมก็ปลูกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนตรงนี้ก็จะแซมให้เต็มที่ ก็ว่างๆก็จะขุดหลุมเตรียมปลูกอินทผลัมที่สั่งเขาก็มาแล้ว สั่งต้นใหญ่ที่ว่าติดรากก็ทานได้เลยก็ได้ลูกได้ผลผลิตเลยก็ สั่งเข้ามาแค่2 ต้นตอนแรกสั่งเข้ามา10 ต้น ปรับแผนใหม่เพราะว่าจะเจาะบาดาลครับมันขาดน้ำก็เลย ยกเลิกเขาสั่งแค่2 ต้นแล้วก็เอาต้นเล็กมา6 ต้น ก็เพิ่งสั่งไปเมื่อคืนต้นเล็ก ไม่รู้จะมาวันไหนถ้ามาก็จะได้ปลูกไว้ ก็ ฝากไว้ดูเป็นแนวทางเพื่อการศึกษานะครับใครคิดจะ ลาออกหรือเออรี่ออกจากงานหรือเกษียณออกจากงาน ก็มีว่างๆก็ควรจะแวะเข้าสวน ทำไว้นิดๆหน่อยๆไปนะครับทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็เป็นผลผลิตเราก็มีกำลังใจที่จะทำงานนะผมทำไว้ นิดๆหน่อยพอกลับมามันมี สวนเราก็มีต้นไม้เขียวชอุ่มแล้วก็ปลูกเสริมไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะเป็นไม้พี่เลี้ยงกันเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้วัน ถ้าแดดไม่มากผมก็จะ ปลูกฝั่งนี้ให้เสร็จ พวกตะไคร้ลงตะไคร้ไว้นะครับ สัก2 งาน ผมเอามาไม่เยอะแต่ว่ามาแบ่งเอา นะครับ ใส่ กอหนึ่งแล้วก็ใส่3 ต้น กัน แต่ตะไคร้มันปลูกง่ายฝังลงดินไปก็ผมก็มันยังขาดน้ำอยู่ผมก็ ตักเอาน้ำจากบ่อนั่นแหละขึ้นมา ใส่นิดนึงนิดนึง ใส่แค่ครั้งแรกวันปลูกครั้งแรกแค่นั้นแหละ เพราะดินมันเป็นดินเหนียวมันอมน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็จะปรับสภาพมันเอง เราไม่ต้องไปใช้เวลาในการตักเยอะ ผมก็ใช้อันนี้มัดเชือกแล้วก็โยนลงไป แล้วก็ลากขึ้นมาก็หกบ้างครึ่งบ้างได้ทีละครึ่งก็ลดเล่นๆไป นะครับ นี่ก็เป็นพืชพันธุ์ไม้ที่ขนมา เมื่อวานก็ปลูก ตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่าร่างกายเรายังไม่แข็งแรงแล้วก็ปลูกได้นิดๆหน่อยก็ประมาณ เนี่ยประมาณนี้แหละได้ประมาณ1 งานปลูกแซงกับต้นกล้วยสลับกัน แล้วก็มีต้น อะไรไม่รู้จักชื่อ มีต้นหลายอย่างอยู่แต่พืชกินได้ <laughs> ก็ฝากคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ